สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube เดี่ยววรวีร์นะครับผม พี่น้องครับมาพ้อกันคลิปนี้ ผมมีเทคนิคการเล่นไหลลูกน้อยลงมาจุดสุดข้อแล้วก็ไหลกลับขึ้น ให้พี่น้องนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตรีวิวพิณน้ำพร้อมนะครับเพื่อ ให้เป็น ประโยชน์ทั้งสองด้านนะครับรีวิวพิณก็ให้มีประโยชน์ทั้งด้านการแนะนำพี่น้องน้ำพร้อมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวพิณจักหน่อยพี่น้อง พิณตรงนี้เป็นพิณ สั่งทำ จากอุดรนะครับลูกค้าเขาอยู่อุดรเพิ่นอยากได้ส่งหยดน้ำหยดน้ำตูดแหลมนะครับส่งหยดน้ำตูดแหลมตูดสีแหลมออกมานะครับหยดน้ำธรรมดากะ ตูดกลมๆตูดมนๆนะครับ บัดนี้ พิณตรงนี้สร้างถ้ำ นะครับงานเป็นงานสร้างถ้ำก็คือให้เฮ็ดทรงแบบนี้แล้วก็ไม้ท่อนเดียวนะครับเป็นไม้ท่อนเดียวเฮ็ดจากไม้ขนุนนะครับผมไม้ท่อนเดียว ปาดหลังออกแล้วก็ขุด หลังเข้าไปแล้วก็ปิดหลังนะครับไม้ ท่อนเดียวกันนะครับผมลูกบิดอย่างดีนะครับ ตอกวันเดือนปีที่ ผลิต นะครับใส่ลูกบิดอย่างดีแล้วก็มีหัวให้พร้อมนะครับหัวถอดได้นะครับ ส่วนไม้ fingerboard นั่นเป็นไม้พยุงนะครับไม้พยุง นะครับอันนี้ติด inlay ให้พร้อมเพราะว่าทางลูกค้าเพิ่นสั่งให้ติด inlay จุดๆนี่คือ inlay พี่น้องนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับยองหน้ายองหลังแล้วก็ที่ยึดสายก็เป็นไม้พยุงนะครับ อย่างดีเลย นะครับความยาวของยองหน้ายองหลังอยู่ที่22นิ้วนะครับ fret นะครับ ใส่เป็น fret jumbo 2.9 มิล เป็น fret ของเบสนะครับ fret ใหญ่พี่น้อง fret ใหญ่ขันแม่นโบราณก็ใส่ไม้ไผ่แบบใหญ่ๆนะครับก็เล่นเต็มไม้เต็มมือดีพี่น้อง นะครับวาง fret ด้วยคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์นะครับระบบคำนวณจากคอมพิวเตอร์ว่าเฮา ที่ลงหม่องใดโน้ตโดดโน้ตความเป็นมาตรฐานของตัวโน้ตนะครับ บัดนี้พิณสิเล่นง่ายพี่น้อง พิณสิเล่นง่าย พิณทุกดวงนะครับ ทุกที่เลยฉันสิเล่นง่ายเนี่ยข้างบน ระยะห่างของสายกับ fret เนี่ย คือให้ใกล้ที่สุดนะครับแต่ว่าบ่ให้ติด fret นะครับติดจะเป็นสี่พี่น้อง นะครับแต่อันนี้ใกล้ที่สุดแต่บ่ติด บ่ติด เพื่อหยังใกล้ใกล้ๆคือมันสิเล่นง่ายนะครับมันสิบ่เกี่ยวมือเฮานั่นเองนะครับในช่วง ความสูงของสายไหลลงมานี่ก็คือของผมนี่อยู่ในช่วงกลางนี่เอาเหรียญ10เข้าไปได้เลยนะครับ อยู่นะครับเหรียญ10อยู่นะครับ ก็คือประมาณนั้นนะครับเหรียญ10อยู่นะครับ จริงๆจริงๆช่วงนี้นะครับเหรียญ10เนี่ย เล่นยังติดเหรียญอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้เอาหนีบมาให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ถ้าพิณโป่งกะ ตรงนี้ก็คือว่าอยากให้ใกล้ปานใดเพื่อแรงสั่นสะเทือนของสายให้มันเกิดเสียงที่ กังวานนะครับถ้าพิณไฟฟ้านี่ให้ใกล้ๆลงไปนิดนึงเพื่อเล่นง่ายเวลาเขาดันสาย นะครับ กับประมาณนี้พี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในรูปแบบของการแนะนำ วิธีการเล่นไหลลูกน้อยเลยบัดนี้นะครับพี่น้องก็ พิจารณาเสียงเอาแล้วกันว่าเสียง ใช้ได้บ่นะครับ ทางค่ายสร้างสรรค์ประสินเนาะพี่น้องท่านใดสนใจก็ สั่งเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ 098 309 9954 นะครับเบอร์ของผมโดยตรงนะครับก็คือติดต่อกันได้เลยติดต่อสั่งเหตุได้เลย นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเข้ามาฝึกเทคนิคการเล่นไหลลูกน้อยเบื้องบัดนี้พี่น้องลองตั้งสายนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ B minor มันเสียงมันสิคมดีนะครับ B minor B minor ถ้ามี tuner ให้พี่น้องตั้ง F sharp B F sharp นะครับสายที่1เป็น F sharp สายที่2เป็น B สายที่3เป็น F sharp นะครับถ้ากดในรูปแบบตั้งกดก็คือตั้งกดเป็นเหมือนทางใหญ่นะครับ นะครับประมาณนี้คาดเคลื่อนนิดน้อยบ่เป็นอย่างพี่น้องนะครับ บัดนี้ การตั้งก็คือเป็นเหมือนทางใหญ่ก็คือให้พี่น้องคิดว่าเป็นมีลามีนั่นแหละนะครับจังบ่สับสนเนาะพี่น้องโอเคครับผมเล่นลูกน้อยนั่นเล่นแบบใดเล่นไหลลูกน้อยนั่นเล่นแบบใดก็คือลายพิณทั่วไปที่เขาเล่นไหลลงมาจนสุดข้อแล้วก็ไหลกลับขึ้นไป นั่นเองนะครับแต่บางท่านเล่นฝึกเล่นมาแล้วตรงเนี้ยผ่านแล้วแต่ว่าพอสิลงมาไหลตรงนี้ไปบ่เป็น คิดบ่ออกว่าเฮาสิเล่นแบบใดดีนะครับ นี่แหละพี่น้องคลิปนี้มีคำตอบให้เลยนะครับ นะครับพี่น้อง ไหลลูกน้อยในที่นี้ ไหลลงแล้วก็ไหลกลับผมมีเทคนิค ที่ให้พี่น้องไปฝึกแล้วถ้าเบิ่งคลิปนี้ที่สามารถเข้าใจได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปท่องโน้ตนะพี่น้องบ่ต้องท่องโน้ตครับ การเล่นคือที่ผมบอก อย่าตีกรอบให้ตัวเองเล่นไปโลดนะครับพี่น้องที่เล่นอยู่ข้างบนเนี่ยเล่นได้แบบใดก็แล้วแต่ เล่นนั่งใดก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ลงมาเพื่อสิไหลลงมานั่นเองการลงก็มีลงหลายแบบ พี่น้องลงแบบใดก็ได้ที่เป็น หรือสิลงแบบ นะครับ ลงแบบใดก็ได้หรือสิไหล อ่ะโอเคครับผมตรงนั้น ผู้ใดมีพื้นฐานอยู่แบบใดก็ใส่ได้เลยนะครับบัดนี้เทคนิคที่ผมสิแนะนำพี่น้องก็คือว่าพอเฮาสิลงมาเล่นพอเฮาสิลงมาไหลลูกน้อยละนะครับ ในคลิปนี้ผมสิยึดจาก ช่องตัวโดนี่นะครับช่องน้อยนี่ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าก่อนเฮาสิลงมานี่ก็คือตรงนี้ก็คือตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเฮาลงมาเริ่มต้นนี่นะครับมันสิมีช่วงใดแน่ที่เฮาสิไหลลงเนี่ย ที่มันน่าฟังก็คือแบบนี้พี่น้อง 1 2นะครับ 3 4 5 6 7นะครับโดยประมาณนะพี่น้องโดยประมาณถ้าพี่น้องไหลลงไปจนสุดเลยแบบนี้กับบ่ถือว่าน่าเกลียดนะครับแต่ว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดอยู่ตลอดนะครับสมมุติว่าผมสิไหลลงมา ประมาณนี้นะครับพี่น้องบัดนี้ เวลาเฮาไปเล่นจริงๆเฮาก็บ่ไหลลงไปรวดเดียวปานนั้นดอกนะครับหรือสิไหลก็บ่เป็นหยังนะครับบัดนี้ในจุดที่ผมลงนั่น เทคนิคของมันคือหยังคือเฮาลงจุดใดแล้วให้ย้อนกลับขึ้นมา นับตัวที่เฮาลงนำเป็น3ช่อง นะครับ สมมุติว่า ตรงนี้แล้วที่ผมบอกว่าเริ่มต้นเนี่ย เฮาไหลลงมานี่นะครับพี่น้อง นี่ไหลลงมาตรงนี้นะครับ เวลาที่เฮาสิเล่นนั่น ให้ว่างมือแบบลักษณะเหมือนกับว่าให้นิ้วซี่นี่เขาพร้อมที่สิขึ้นมาเล่นข้างบน ขึ้นมาเล่นนะครับให้มันเป็นลักษณะนี้ นะครับสมมุติว่าลงมา เนี่ยครับ นิ้วซี่นี่มันสิอยู่ข้างบน นะครับถ้าพี่น้องเอานิ้วซี่ลูดลงมานี่ มันก็สิได้โดดนิ้วซี่ขึ้นมาจังซี่นะครับซึ่งมันก็สิเสียเวลาจักหน่อยแต่ว่าก็บ่แม่นความผิดนะครับบ่เป็นหยังนะครับ นี่นะครับ นี่พี่น้องก็สิได้โดดนิ้วซี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับย้อนกลับมาแบบนี้แต่ถ้าลงมา นิ้วซี่สิขึ้นมาล่อแบบนี้นะครับ ผมเคยมีคลิปลงไปแล้วนะครับพี่น้องการเล่นเขาเรียกว่าการเล่น3นิ้ว เล่น3นิ้ว นะครับเป็นลูกเล่น3นิ้ว3โน้ต นะครับลูกเล่นตัวนี้นั่นละ สินำมาใส่ นะครับในไลน์ต่างๆนั่น การไหลลงมาเนี่ยเทคนิคก็คือเล่น3โน้ตนั่นแหละ นะครับไหลลงตัวใดก็ย้อนกลับไปเล่น ย้อนกลับไปเล่น3นิ้วเฮาเนี่ยสลับโน้ตเล่นนะครับ พอเฮาโดดลงมานี่ นับย้อนจากตัวที่เฮาลงนี่1 2 3นิ้ว4มาล็อกไว้แล้วก็เล่นครับเล่นตัวเนี้ย แล้วแต่สิเล่นอันนี้บ่ได้เจาะจงว่าต้องเล่นแบบผมนะครับแต่ว่าเทคนิคคือการเล่นนับย้อนกลับหลังไป นะผมสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้ว่ามันสิลงมาฮอดข้างล่างได้จังได ลงมา เล่น ย้อนกลับครับ นับย้อนกลับมา1 2 3นับย้อนจากตัวที่เฮาเล่นเบิดนั่นย้อนกลับมา1 2 3คือใน3ช่องนี้เฮาเล่นนั่นเองนะครับ เล่นสลับไปสลับมาเล่นแบบใดก็ได้นะครับเล่นเฮาพอใจแล้วเฮาก็เลื่อนลงไปยับลงไปแล้วก็นับกลับขึ้นมา เล่น ความหมายคือ การเล่น3ช่อง3โน้ตเนี่ย เป็นการสร้างลายนั่นเอง เฮาสิเฮ็ดแบบใดก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นเทคนิคเพื่อที่ให้มันมีการเล่นลงมานั่นเองนะครับพี่น้องโดยบ่ต้องไปท่องว่าโดเรมีอิหยัง เป็นลายเนี่ยบ่ต้องไปท่องจังซั่นนะครับ บัดเฮาเล่นตรงนี้เฮารู้เทคนิคตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันสิมาเองนะครับ สังเกตเบิ่งผมสิเล่นให้เบิ่ง พี่น้องมันสิย้อนกลับขึ้นมา1 2 3ตัวนี้มันเป็น F เฮาบ่ลงอยู่แล้วนะครับเฮาจะไปนับมันนะครับ นี่คือตรงนี้ให้พี่น้องจำไว้ว่าเฮาบ่ลงอยู่แล้วตัวนี้นะครับ ช่อง F นี่บ่ลงอยู่แล้วนะครับกับตัวโดเนี่ยนะครับ ตัวโดเนี่ยถ้าเฮามาห้องนี้ฮอดนี่นะให้เฮาข้ามขึ้นมาเล่นนะครับแต่เฮาสิลงนี่ก็บ่ผิดพี่น้องบ่ผิด แต่ว่าเพื่อที่ให้ ลายพิณมันดูสลวยเฮาก็ข้ามมา1 2 3นับข้ามมา แต่ว่าขันลงสุดนี่แล้ว ให้เฮาจังนับมาลง1 2 3มาลงนี่ยังมาเล่น ตัวอย่างแบบนี้ครับ นี่นะครับ1 2 3 นะครับ ที่ผมเล่นเนี่ย ผมบ่ได้ว่าให้ลอกเอาไล่ผมนะครับบ่จำเป็นนะครับมันเป็นเทคนิคซื่อๆเป็นการแนะนำพี่น้องเพื่อไปต่อยอดนะครับ เอาพี่น้องต้องเอาเทคนิคตรงนี้ไปนะครับ สุดแล้วนับขึ้นมา1 2 3แล้วก็เล่นกัน ไหลลงมา นับขึ้นมา1 2 3ล็อกไว้แล้วก็เล่น นับขึ้นไปครับ1 2 3ตรงนี้ครับบ่นับ เล่น นับขึ้นมา ลูกเล่นตรงนี้พี่น้องสลับเอาเองนะครับสลับเอาเองคือที่ผมบอกว่า ไล่ต่างๆนั่นเดี๋ยวมันสิมาเดี๋ยวมันสิเข้ามาเองก็คือแบบนี้แหละครับเพราะว่าเฮารู้แล้วว่าเฮาต้องถอยกลับมาเล่น พอเฮาไหลลงมาแล้วเฮาต้องถอยกลับมาเล่นถอยกลับมาก็คือนับ1 2 3 1 2 3นั่นเอง พี่น้องสิรู้เทคนิคว่าการอ๋อ แล้วให้ถอยกลับมาเล่น ไหลลงมาก็ถอยกลับมาเล่น มันสิมีเทคนิคอยู่แค่นั้นพี่น้อง อยู่แค่นั้นเอง บัดนี้การสลับโน้ตนั่นอยู่ที่ไผสิสลับได้ดี ได้สอดคล้องได้สมบูรณ์กว่ากันนั่นเองนะครับเพียงแค่นั้นเองถ้าพี่น้อง ไปท่องโน้ตก็ตามผู้ใดก็สิได้แบบผู้นั้นจังสินะครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่ท่องโน้ตเฮาสลับ ถ้ามันดูดีมันโอเคมันลงโตมันก็โอเคแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยสมมติผมสลับจังซี่ถ้าท่านอื่นเล่นบ่สลับแบบนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่เฮาสิสลับนะครับแต่เทคนิคของมันก็คือ นับ1 2 3กลับขึ้นมา เล่น นับขึ้นมาพี่น้อง นับขึ้นมา นับขึ้นมา ก็นับขึ้นมาครับ นับขึ้นมาแล้วมาล็อกไว้แล้วก็ใส่2นิ้วเล่นนะครับล็อกไว้แล้วก็ใส่2นิ้วเล่น เล่นสลับตัวโน้ต นะครับรูปแบบตรงนี้ก็คือลูกเล่นนั่นแหละนะครับลูกเล่นที่ผมเคยเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งว่าเล่นอยู่ได้นี่ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังโดดขึ้นโดดลงขึ้น1 2 3กับ3 2 1 2 1 3อย่างก็แล้วแต่แล้วก็เฮาก็ย้ายไปเล่นบล็อกอื่นนั่นคือ เทคนิคที่ผมเฮ็ดลงไป แบบเดียวกันนะครับแบบเดียวกันย้ายไปเล่นแต่ละหม่องแต่ละหม่องแต่ว่าบัดนี้อันนี้เฮาเอามาเรียบเรียงโดยการเฮาสิไหลลงมาจนสุดคอแล้วเฮาสิไหลกลับคืน นั่นเองผมสิเฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้ สุดแล้วครับสุดแล้ว พี่น้องสังเกตเห็นบ่ว่า ทุกครั้ง ที่เล่นโน้ตไปสุดแล้ว ย้อนกลับมา3ช่องทั้งนั้นนะเพื่อที่ให้2นิ้วเล่นทุกครั้งเลยนะครับทุกครั้งเลยเห็นนะครับน้องพี่น้องแต่ว่าการเล่นนั่นก็คือที่ผมบอกเล่นแบบใดก็แล้วแต่บ่ได้เจาะจงว่าต้องคือผมหรือคือไผ แต่เทคนิคของมันแบบนั้นนะครับพี่น้องถ้าเข้าใจตามนี้พี่น้องสิเล่น ไหลลงมานี่ได้ทันที นะครับไหลลงมาได้ทันทีโดยเป็นแบบฉบับของท่านนั่นแหละนะครับก็ต้องไปท่องเอาโน้ตของไผด้วยซ้ำนะครับผมนี่คือ พอเฮารู้เทคนิคตรงนี้แล้วเฮาจึงไปนำไล่นั่นไล่นี่ของอาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาเล่นแห้งดีนะครับเพราะเรามีพื้นฐานตรงนี้แล้วนะครับพี่น้อง ย้อนกลับครับ ย้อนกลับ นับย้อนกลับไป ย้อนกลับมาครับล็อกไว้ จุดควรจำก็คือย้อนกลับไปล็อกย้อนกลับนิ้วซีมาล็อกแล้วก็เล่น นะครับสุดปุ๊บย้อนกลับเอานิ้วซีมาล็อกแล้วก็เล่น2นิ้ว นะครับเล่นพี่น้องให้คำนวณเอาว่าเล่นมากเล่นน้อยอยู่ที่ห้องของกองอยู่ที่ความเหมาะสมเล่นน้อยเล่นหลายเล่นแล้วก็ไปเล่นแล้วก็ไปนะครับบ่แม่นมาเล่นคือเก่าอันนี้ก็มาเล่นคือเก่าอันนี้ก็มาเล่นคือเก่ามันก็สิฟังเป็นการแบบซ้ำรอยเดิมนะครับตรงนั้นให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเองนะครับผม บัดนี้ ลงมาสุดแล้วแม่นบ่พี่น้องขึ้นบัดนี้นะครับไล่ขึ้น ขึ้นแบบเก่าเลยครับขึ้นแบบเก่าคือหยังพี่น้องก็ขึ้นไปที่ละ3นั่นแหละนะครับขึ้นไปที่ละ3สมมติมาฮอดนี่ ก็นับขึ้นมาเลย3เล่น นะครับ ไอที่เฮาโดดขึ้นเนี่ยโดดขึ้นนี่โดดขึ้นเพื่อโดดขึ้นไปแล้วให้เล่นนะครับเล่นอันนี้ มันสิสลับกันบัดนี้เฮาโดดขึ้นแล้วเฮานับลงมาบัดนี้นะครับ นะพี่น้อง พอเขาโดดขึ้นมาแล้วเขานับแล้ว1 2 3เลยนะครับโดดขึ้นมานี่ก็นับแล้ว1 2 3เลยนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้ว่าบ่ให้ลงนะครับอันนี้มันเป็น F 1 2 3คันขึ้นมาฮอดนี่ก็นับ1 2 3นะครับขึ้นมานี่ก็1 2 3นะครับแม้กระทั่งเล่นไล่ปกติที่เขาเลยกัน ก็เป็นการเล่นอยู่ใน3ช่องนี่คือเก่านะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเฮ็ดขบวนการไล่ขึ้นทั้งเบิดให้เบิ่ง ไล่ลง ย้อนกลับมาเล่น นับขึ้นมา3ช่อง เล่น นับขึ้นมาพี่น้อง เล่นครับ นับขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นแล้วนับลงมาที่3ช่อง ขึ้นนับลงมา นับลงมา1 2 3นับลงมา1 2 3กลับมาใส่ไล่ที่เฮาถนัด นะครับ พี่น้อง คลิปนี้ ผมหวังว่าพี่น้องที่เข้าใจนะครับคลิปนี้มันเป็นเทคนิคตรงนี้เนี่ยคือถ้าเข้าใจแล้ว เล่นได้แน่นอนนะครับเล่นได้แน่นอนเลยมันหนีบ่ออกจากนี้นะครับเพราะว่า ผมพยายามค้นหาเคล็ดลับที่จะมาบอกพี่น้องให้เข้าใจตรงนี้ ผมพยายามค้นหาหมดแล้วมันสรุปได้อยู่ที่ตรงนี้นะครับสรุปได้อยู่ที่ตรงนี้คือมันหนีตรงนี้บ่ออก ลงกับลงเทือละ3นะครับ ขึ้นก็ขึ้นขึ้นโดดขึ้นมา แล้วก็ นับลงมา3ช่องก็เล่นเล่นแล้วก็โดดขึ้นนะครับ การที่พี่น้องที่โดดขึ้นนี่พี่น้องที่โดดขึ้นไปจักช่องก็ได้แต่ว่าโดดขึ้นไปยุดแล้วเฮานับลงมา3ช่องนี่เฮาเล่น สมมุติว่าผมบ่เลี่ยง ผมสิโดดหน้าโดดหลังแหละ แต่ว่าเคล็ดลับของมันก็คือโดดไปแล้วไปยุดแล้ว นับลงมา3เล่นอันนี้คือเวลาโดดขึ้นเวลาโดดลงก็คือโดดลงปุ๊บนับกลับขึ้นมา3แล้วก็เล่น พี่น้องสังเกตเบิ่งผมสิโดดหน้าโดดหลังไป เล่นครับ ขึ้น สิโดดลงมาสุดไสก็แล้วแต่บัดเวลาเฮาสิเล่นให้เฮา ขันลงให้เฮาย้อนกลับคืนกันมานับ3ช่องแล้วก็เล่นนะครับ ลงไปอีกก็ย้อนนับจากตัวที่เฮาสุดย้อนกลับมา3ช่องแล้วก็เล่น เฮาสิขึ้น โดดขึ้นมาโดดขึ้น ฮอดไสก็คือให้นับกลับคืนลงมา3ตัวแล้วก็เล่นนะครับ เทคนิคนี้ สำคัญพี่น้องให้ พี่น้อง จดจำเอาแล้วก็ ไปต่อยอดเบิ่งนะครับเพราะว่า มันเป็นลักษณะของ เคล็ดลับในการเล่นนะครับเป็นเคล็ดลับในการเล่น ถ้าพี่น้องบ่รู้เคล็ดลับ พี่น้องก็สิไปเอาโน้ตมาท่องนะครับไปเอาโน้ตมาท่อง ถามว่าโอเคบ่ดีบ่เยี่ยมบ่ดีเยี่ยมครับผมพี่น้องก็สิได้ไล่นั่นเลย นะครับแต่ว่าบัดนี้เสียเวลามาท่องโน้ตตรงนั้นนะครับเสียเวลามาท่องโน้ตตรงนั้นเพื่อเฮาสิได้ไล่นั่นแบบนั้นเนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าเฮารู้จักเทคนิคที่ผมแนะนำไปแล้วนี่ไล่แบบนั้นเฮาไปท่องมือใดก็ได้ หรือบางทีเฮาแทบสิบ่ท่องเลยเพราะว่าโน้ตอยู่มันฝังอยู่ในมือเฮาแล้วนะเฮารู้ช่องใดเป็นช่องใดแล้วนะครับเฮาสามารถประยุกต์ขึ้นในตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ ผมมาหยุดตรงนี้ผมสินับกลับขึ้นไปแล้วก็เล่น พอผมลงมาอีกช่องนึงแล้วผมก็นับกลับขึ้นนะ มันก็สิเล่นอยู่แค่3ช่องแบบนี้นะครับที่ละ3ช่องที่ละ3ช่องไปเรื่อยๆนะครับขึ้นก็ย้อนขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ มีแค่นั้น นะพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจตามนี้ สุดท้ายแล้วนะครับขอฝากพิณน้ำแน่นะครับพี่น้อง นะครับ เสียงเป็นจังไหนประมาณใดแล้วก็ท่านใดมี ผู้สนใจหยังก็ซอยแนะนำ ให้ผมนำแน่นะครับแล้วก็ ซอยสนับสนุนกันเนาะพี่น้องเนาะผมก็ พยายามหาจุดที่ว่าเฮ็ดจังไดสิให้พี่น้องเข้าใจได้ มากยิ่งขึ้นนะครับอยากให้เป็นพี่น้อง สิ่งใดที่มันบ่ถูกบ่ควรหรือว่า มันบ่ถูกใจก็อย่าเอาไปคิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้ผ่านๆไปนะครับให้เอาแต่สิ่งดีๆให้เอาแต่สิ่งที่ว่า ผมบอกแล้วมันเป็นประโยชน์เข้าใจแล้วก็มันเป็น สิ่งที่ดีแล้วกันนะครับพี่น้องเพราะว่าบางที่มันสิเฮ็ดให้ถูกใจคนทุกคนแล้วก็ทุกอย่างไปมันก็เป็นไปได้ยากนะพี่น้องเนาะผมก็ สิเฮ็ดให้ดีที่สุดแหละครับเท่าสิเฮ็ดได้แล้วกันเนาะ นะครับเสียงพิณประมาณนี้โอเคครับผม ท่านใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับแล้วก็ อย่าลืมว่า ถ้ามีผู้ติดตามฮอด 10,000 มือใด Subscribe มือใดผมสิเฮ็ดในรูปแบบของการเล่นไปนำลำไปพร้อมให้พี่น้องมีเทคนิคคือกันแบบนี้นะ นะครับมันก็มีเทคนิคของมันนะครับในการที่ เฮาสิ เรียบเรียงไปแต่ละอย่างนะครับกะบางที่การสอนมันมีคู่ไผคู่มันนะพี่น้องแต่ว่า โครงสร้างมันบ่ได้หนีกันดอกนะครับบัดนี้เฮากับเก็บเอาน้ำผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่มารวบรวมกัน กลายเป็นเทคนิคต่างๆที่สามารถสร้างพื้นฐานให้เฮามาต่อยอดได้นั่นเองนะครับพี่น้องโอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ26 27 นาทีแล้วเพียงใดก็ หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจ บ่หน่อยก็หลายบ่หลายก็หน่อยละนะครับฝากไว้นำนะครับเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะพี่น้องครับผมเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ